สวัสดีครับทุกคนผมคุณหมอประเสริฐครับคุณอาจเคยได้ยินเรื่องแค้นรัดดีต่อสายตาใช่ไหมครับแต่สิ่งที่ไม่มีใครบอกคุณเลยนั่นคือคุณหมอประจำตัวคุณไม่ใช่บริษัทขายวิตามินสำหรับดวงตาและยิ่งไม่ใช่ผู้ผลิตอาหารรายใหญ่ด้วยซ้ำสิ่งที่แท้จริงคือเมล็ดพันธุ์เล็กๆที่ซ่อนพลังยิ่งใหญ่ต่อการมองเห็นไว้แบบเงียบๆถ้าผมบอกว่าทางออกที่ทรงพลังที่สุดในการปกป้องดวงตาของเราไม่ได้อยู่ในยาไม่ใช่การทาตาและไม่ใช่แว่นตาแพงๆแต่มาจากเมล็ดเล็กๆที่ดูธรรมดาราคาถูกและมักถูกมองข้ามคุณจะเชื่อไหมครับแต่นี่ไม่ใช่แค่ความเชื่อแต่เป็นสิ่งที่มีงานวิจัยทางการแพทย์ระดับนานาชาติยืนยันชัดเจน หนึ่งในนั้นพบว่าเมล็ดที่อยู่ในอันดับที่ 3 ของคลิปวันนี้สามารถเพิ่มความหนาของจุดรับภาพตรงกลางจอประสาทตาได้ถึง 32% ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการป้องกันภาวะจุดรับภาพชัดเสื่อมตามวัยที่อาจนำไปสู่การสูญเสียการมองเห็นและยังมีอีกชนิดที่ช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปยังจอประสาทตาลดการอักเสบและปกป้องเส้นประสาทตาโดยตรงแต่คุณจะไม่มีวันได้ยินเรื่องนี้จากโทรทัศน์หรือโฆษณาเพราะมันได้ผลเกินคาดและต้นทุนต่ำเกินไปในวิดีโอนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจ 7 เมล็ดมหัศจรรย์ที่มีคุณสมบัติช่วยบำรุงสายตาและปกป้องจอประสาทตาเรียงลำดับจากเมล็ดที่มีพลังอ่อนที่สุดไปจนถึงพลังมากที่สุดทุกอย่างอ้างอิงจากข้อมูลวิทยาศาสตร์จริงและเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงวัยที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ทันทีก่อนเข้าสู่เนื้อหาหลักถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหาคลิปนี้มีประโยชน์โปรดพิมพ์เลข1หรือคำว่าชอบลงในช่องคอมเมนต์นะครับนั่นคือกำลังใจอันอบอุ่นที่สุดสำหรับทีมงานของเราและอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรักด้วยนะครับตอนนี้เราเริ่มกันเลยกับเมล็ดลำดับที่ 7 เมล็ดที่ดูธรรมดาแต่หากใช้ให้ถูกวิธีก็สามารถสร้างผลลัพธ์น่าอัศจรรย์ต่อดวงตาของคุณได้ตำแหน่งที่ 7 เมล็ดฟักทองถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าดวงตาแห้งง่ายมองไม่ชัดตอนขับรถกลางคืนหรือแสบตาเมื่อเจอแสงแดดแรงมีความเป็นไปได้สูงว่าร่างกายคุณกำลังขาดสังกะสีโดยไม่รู้ตัวและหนึ่งในแหล่งสังกะสีจากธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในโลกก็คือเมล็ดฟักทองนั่นเองเมล็ดสีเขียวเล็กๆเหล่านี้ดูธรรมดาแต่กลับอัดแน่นด้วยสารอาหารจำเป็นต่อจอประสาทตาโดยเฉพาะช่วยให้ดวงตาปรับแสงได้ดีขึ้นในที่มืดจากการวิจัยของคณะผู้เชี่ยวชาญจากศูนย์จักษุเวชแห่งกรุงเทพที่เผยแพร่ช่วงต้นปีพุทธศักราช 2563 พบว่าสังกะสีคือแร่ธาตุที่จำเป็นในการลำเลียงวิตามิน A ไปยังจอประสาทตาซึ่งวิตามิน A นั้นจะสร้างเมลานินเม็ดสีที่ช่วยปกป้องเนื้อเยื่อลึกภายในดวงตาในกลุ่มผู้สูงอายุที่ขาดสังกะสีมักพบปัญหาการมองเห็นในที่แสงน้อยแปรปรวนช้าลงและมีภาวะเครียดออกซิเดชันเพิ่มขึ้นบริเวณจุดรับภาพซึ่งเป็นศูนย์กลางของจอประสาทตาและมีหน้าที่สำคัญในการมองเห็นอย่างคมชัดเมล็ดฟักทองปริมาณเพียง 28 กรัมหรือประมาณ 1 ออนซ์มีสังกะสีถึง 7 มิลลิกรัมจึงเป็นหนึ่งในพืชที่ให้สังกะสีสูงที่สุดแต่สิ่งที่ทำให้มันพิเศษยิ่งขึ้นคือความสมดุลของสารอาหารอื่นๆเช่นวิตามินอ e ที่ช่วยลดการอักเสบของเนื้อเยื่อตาหรือรูทีนที่ช่วยชะลอการเสื่อมของจุดรับภาพในงานวิจัยเชิงคลินิกโดยโรงพยาบาลรามาธิบดีปลายปีพุทธศักราช 2561 ที่ติดตามผู้สูงอายุกว่า 1,000 คนพบว่าการเสริมรูทีนและสังกะสีอย่างต่อเนื่อง ลดความเสี่ยงการเสื่อมของจุดรับภาพจากวัยชราถึง 25%ภายใน 5 ปีนับเป็นตัวเลขน่าประทับใจในการปกป้องสายตา วิธีรับประทานที่ดีที่สุดคือกินแบบไม่คั่วและไม่ใส่เกลือ เพราะการคั่วด้วยความร้อนสูงจะทำลายสารต้านอนุมูลอิสระบางชนิดหากอยากเพิ่มรสชาติ สามารถแช่น้ำค้างคืนแล้วอบแห้งด้วยความร้อนต่ำหรือคั่วแบบอ่อนๆก็พอ หรือบดละเอียดโรยบนข้าวต้มใส่ในโยเกิร์ตเป็นอาหารเช้าสำหรับผู้สูงอายุที่ระบบย่อยไม่แข็งแรงแนะนำเนยเมล็ดฟักทองบดละเอียดแทนเพราะย่อยง่ายกว่าเพียงวันละ2ช้อนโต๊ะก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในระยะยาวแม้ไม่รู้สึกทันที แต่จอประสาทตาจะแข็งแรงขึ้นทีละวันและตอนนี้เราไปต่อกับเมล็ดอันดับที่ 6 ซึ่งอาจอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิดอาจอยู่ในตู้เครื่องเทศของคุณเลยครับตำแหน่งที่ 6 เมล็ดยี่หร่าย่าฉีถ้าคุณรู้สึกตาแห้งง่ายเหนื่อยล้าหรือบวมเล็กน้อยหลังมื้ออาหารอาจไม่ใช่แค่อายุมากขึ้นแต่เป็นสัญญาณของการอักเสบเรื้อรังจากน้ำตาลในเลือดไม่สมดุลซึ่งค่อยๆบั่นทอนเส้นเลือดฝอยในดวงตาโดยไม่รู้ตัวและเมล็ดยี่หร่าหรือที่คนใต้เรียกย่าชีอาจเป็นกุญแจลับที่ช่วยคุณได้อย่างน่าแปลกใจเมล็ดเล็กๆที่นอนนิ่งในตู้เครื่องเทศนั้นซ่อนพลังบำรุงสายตาและหลอดเลือดจิ๋วในดวงตาไว้เงียบๆหนึ่งในความเสี่ยงอันตรายต่อดวงตาผู้สูงวัยคือการเสื่อมของหลอดเลือดฝอยบริเวณจอประสาทตาซึ่งอาจแข็งตัวแคบลงหรืออุดตันเมื่อน้ำตาลสูงเมล็ดยี่หร่ามีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างฟลาโวนอยด์และวิตามินซีช่วยลดความดันในเส้นประสาทตาและต้านการอักเสบระดับลึกจากงานวิจัยที่ตีพิมพ์โดยทีมจักษุแพทย์โรงพยาบาลศิริราชปี 2563 พบว่าสารสกัดเมล็ดยี่หร่าสามารถลดความดันในลูกตาและเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปจอประสาทตาในหนูทดลองที่มีอาการเริ่มต้นของต้อหินอย่างมีนัยสำคัญและภายใน 2 สัปดาห์ลดความเสียหายจอประสาทตาได้กว่า 30% นอกจากนี้ยังมีสารแอนโทไซยานินที่ลดการอักเสบช่วยลดบวมรอบดวงตาและกระตุ้นน้ำตาธรรมชาติในผู้สูงวัยตาแห้งเรื้อรังวิธีง่ายๆคือชงชาร้อนหลังอาหาร1ช้อนชาแช่น้ำร้อน5 นาทีได้ชาหอมอ่อนๆช่วยย่อยและดูดซึมดีหรือเคี้ยวเมล็ดดิบหลังอาหารดับกลิ่นปากพร้อมบำรุงสายตาสิ่งสำคัญคือความสม่ำเสมอภายในไม่กี่สัปดาห์หลายคนสังเกตว่าตาล้าเหนื่อยน้อยลงโดยเฉพาะหลังอ่านหนังสือหรือใช้โทรศัพท์นานๆและตอนนี้ถึงเวลาพบเมล็ดลำดับที่ 5 ที่คุณอาจคุ้นเคยแต่เคยทานผิดวิธีมาตลอดตำแหน่งที่ 5 เมล็ดทานตะวัน คุณอาจเคยกินเมล็ดทานตะวันเคี้ยวเล่นตอนดูทีวีหรือโรยสลัดแต่ส่วนใหญ่เป็นแบบอบกรอบเค็มจัดขัดสารอาหารออกหมดแล้วครับสำหรับอายุเกิน 60 ถ้าเลือกเมล็ดดิบไม่ใส่เกลือให้ถูกวิธีมันจะกลายเป็นของว่างทรงพลังชะลอการอักเสบดวงตาโดยเฉพาะจุดรับภาพตรงกลางแมคิลที่สำคัญในการอ่านขับรถและจำใบหน้าคนรักเมื่ออายุมากจุดนี้เสื่อมเร็วถ้าไม่ปกป้องจากอนุมูลอิสระเมล็ดทานตะวันเป็นแหล่งวิตามินอีสารต้านอนุมูลอิสระละลายในไขมันลดความเครียดออกซิเดชันในเนื้อเยื่อดวงตาจากการศึกษาของสถาบันโรคตาแห่งชาติสหรัฐพบว่าวิตามินอีร่วมสารอาหารสูง ลดความเสี่ยงลุกลามจอประสาทตาเสื่อมถึง 25% ในกลุ่มเสี่ยงสูง แต่ความน่าทึ่งยังไม่หมดเพราะอุดมด้วยซีลีเนียมสังกะสีและทองแดงแร่ธาตุรองที่ขาดไม่ได้ในการบำรุงจอประสาทตารักษาความใสเลนส์ตาและลดเปราะบางเส้นเลือดฝอยผู้สูงวัยจำนวนมากขาดเหล่านี้ โดยไม่รู้ส่งผลมองเบลอในที่มืดแสบตาจ้องแสงจ้าหรือมองภาพซ้อนกุญแจคือเลือกดิบไม่เกลือกิน1หยิบมือ1ออนต่อวันให้วิตามินอีเกือบครึ่งที่ร่างกายต้องการคุณจันเพนผู้ชมประจำบอกว่าเธอปั่นใส่สมูทตี้โรยโยเกิร์ตธรรมชาติเช้าบางวันใส่โจ๊กข้าวต้มหรือบดเป็นเนยโฮมเมดผสมเมล็ดเจียแฟลกทำขนมเพื่อสายตา งานวิจัยยังชี้ว่าวิตามินอีช่วยชะลอต้อกระจกที่พบบ่อยในบ้านเราและตอนนี้ต่อกับอันดับ 4 ที่ดูแลทั้งจอประสาทตาและน้ำตาลในเลือดไปพร้อมกันครับตำแหน่งที่ 4 เมล็ดเจียสำหรับอายุเกิน 60 ที่เริ่มตามัวหลังอาหารโฟกัสใกล้ยากหรือระคายเคืองแสงจ้าอาการนี้อาจไม่ใช่แค่อายุแต่สัญญาเตือนจากน้ำตาลเลือดไม่คงที่และขาดน้ำระดับเซลล์ที่มองข้ามเมล็ดเจียเล็กๆสีดำนี้เป็นเพื่อนคู่ใจดวงตาเพราะเสริมไขมันดีให้เรตินาและควบคุมน้ำตาลเลือดในเมล็ดเจียมีกรดไขมันโอเมก้า-3 สูงโดยเฉพาะออเลอร์แอลฟาลิโนเลนิกที่ร่างกายเปลี่ยนเป็น DHA ได้เองและ DHA คือไขมันหลักในเรตินา 60% ของโครงสร้างเซลล์รับแสงถ้าขาดดวงตาจะบางลงเสี่ยงจอประสาทตาเสื่อมจากศูนย์วิจัยสุขภาพสายตากรุงเทพปี 2563 พบผู้สูงอายุบริโภค DHA สูงเสี่ยงจอประสาทตาเสื่อมรุนแรงน้อยลง 38% นอกจากไขมันดีเมล็ดเจียเก็บกักน้ำดีเมื่อแช่จะกลายเจลจากไฟเบอร์ละลายน้ำช่วยชะลอการย่อยควบคุมน้ำตาลปกป้องหลอดเลือดฝอยจากออกซิเดชันแม้น้ำตาลสูงเล็กน้อยก็ฉีกขาดอักเสบได้และสะสมนำไปสู่อาการมัวถาวรแต่เจียลดแรงกดนี้ด้วยใยอาหารไขมันดียังรักษาชุ่มชื้นลดตาแห้งจากขาดน้ำวิธีดีคือแช่ 1-2 ช้อนโต๊ะค้างคืนในน้ำเปล่าเติมสมูทตี้โยเกิร์ตข้าวโอ๊ตเช้าหรือทำน้ำเจียพุดดิ้งสม่ำเสมอทุกวันดวงตาจะตอบสนองแสงดีขึ้นสบายตามากขึ้นโดยไม่พึ่งยาตำแหน่งที่ 3 เมล็ดเทียนดำ Black Seed ถ้าคุณเคยได้ยินเมล็ดยี่หร่าดำหรือ Black Seed นั่นแหละครับพืชสมุนไพรเล็กๆนี้ดูธรรมดาแต่ในแวดวงวิจัยโลกให้ความสนใจเพราะเป็นตัวช่วยธรรมชาติศักยภาพสูงชะลอความเสื่อมดวงตาผู้สูงอายุพลังหลักคือไทโมควิโนน ไตเมอร์คีเนนที่ต้านอนุมูลอิสระและอักเสบทรงพลังบริเวณเส้นประสาทตาจอประสาทตางานวิจัยในวารสารการแพทย์ทางเลือกและบำบัดเชิงประจักษ์พบน้ำมันเมล็ดเทียนดำลดความดันลูกตา 24% ในผู้ป่วยต้อหินภายใน 6 สัปดาห์น่าทึ่งสำหรับผู้สูงวัยที่มีความดันตาสูงปวดหัวเรื้อรังหรือเห็นภาพแคบคล้ายอุโมงค์นอกจากลดดันตายังกระตุ้นไหลเวียนเลือดไปดวงตาซึ่งเป็นภัยเงียบถ้าเลือดไม่พอเซลล์รับแสงเสื่อมสารในเมล็ดช่วยขยายหลอดเลือดเพิ่มไนตริกออกไซด์ส่งออกซิเจนสารอาหารครบเบื้องลึกดวงตาฟื้นเซลล์ต่อเนื่องวิธีทานเคี้ยวเมล็ดดิบทีละน้อยผสมน้ำมันครึ่งช้อนชาน้ำอุ่นน้ำผึ้งเช้าหรือเติมชาโรยผักอบสม่ำเสมอเลือกสกัดเย็นหรือออร์แกนิกหลายคนล้าตาน้อยลงมองชัดในแสงจ้าตาแห้บรรเทาโดยไม่พึ่งยาหยอดเมล็ดถัดไปมีฉายาเมล็ดแห่งอายุยืนในวัฒนธรรมโบราณเราต่อลำดับถัดไปครับตำแหน่งที่ 2 เมล็ดลูกซัด คุณเคยรู้สึกบ่ายแก่ๆดวงตาแสบแดงมองไม่ชัดเหมือนเช้าไหมครับ อาจไม่ใช่แค่เหนื่อยแต่สัญญาเตือนว่าน้ำตาลเลือดกระทบเส้นเลือดฝอยดวงตาสมัยใหม่ให้ความสนใจจากการทดลองสถาบันวิจัยเวชศาสตร์เขตร้อนสงขลา 2 ปีก่อนพบผงเมล็ดลูกซัดทุกวันลดน้ำตาลเลือด 30% และเครียดออกซิเดชันจอประสาทตาน้อยลงป้องกันต้อกระจกจอประสาทตาเสื่อมจากเบาหวานน้ำตาลสูงจับโปรตีนดวงตาก่อ AGEs เร่งเสื่อมเลนส์ตามองเบลอเบาหวานขึ้นตาไม่ย้อนกลับได้เมล็ดลูกซัดอุดมรูทีนต้านอนุมูลอิสระดูดซับแสงฟ้าปกป้องจากแดดรักษาชัดภาพแบบฟิลเตอร์ธรรมชาติผู้สูงวัยมักขาดเพราะอาหารแปรรูป ใช้ให้สุด แช่1ช้อนชาน้ำค้างคืนดื่มตอนท้องว่างปลดปล่อยสารอาหารเต็มหรือบดโรยซุปต้มยำคั่วน้อยลดสคมแต่ดิบแช่ดีสุดวันละ 1-2 ช้อนลดตาพร่ามัวแสบตาปวดล้าจากอ่านหนังสือใช้มือถือชัดเจนปลอดภัยไม่พึ่งยาเคมีวิตามินแพง ตำแหน่งที่ 1 เมล็ดแฟลกหลายคนรู้เมล็ดแฟลกดีต่อขับถ่ายหัวใจแต่ผู้สูงวัย 99% ไม่รู้ว่ามันปกป้องจอประสาทตาจุดรับภาพตรงกลางเส้นประสาทตาทรงพลังเป็นเมล็ดสำคัญสุดรักษาการมองเห็นระยะยาวเมื่ออายุมากเซลล์ดวงตาเสื่อมพิเศษคือออลโอเมก้า-3จากพืชเข้มข้นร่างกายเปลี่ยนเป็น DHA หลักจอประสาทตาขาดแล้วบางแยกแสงชัดน้อยเสี่ยงจุดรับภาพเสื่อม DHA ชะลอเซลล์ประสาทส่งสัญญาณภาพสมองดีงานวิจัยคณะแพทยศาสตร์มหิดลวารสารโภชนาการคลินิกไทยพบบริโภคออลเลอร์สูงลดเสี่ยงจุดรับภาพเสื่อม 40% น่าทึ่งยืนยันโภชนาการกระทบดวงตาวัยเกษียณ ยังลดดันโลหิตอักเสบเส้นเลือดฝอยเลี้ยงตาเปราะบางถ้าดันสูงน้ำตาลสูงของเหลวซึมบวมเรตินาแต่แฟลกลดอักเสบเคลือบผนังหลอดแข็งแรงข้อแม้เมล็ดทั้งเม็ดย่อยยากต้องบดละเอียดกินทันทีหลังเปิดเก็บตู้เย็นป้องเหม็นหืนใส่1ช้อนโต๊ะโยเกิร์ตสมูทตี้ข้าวโอซุปอนห้ามผัดร้อนทำลายไขมันดีผู้สูงวัยรายงานสายตาคมชัดแสบตาจ้องจอลดตาแห้งน้ำตามากขึ้นอ่านหนังสือดูทีวีสบายตาเหมือนผู้พิทักษ์เงียบแต่ทรงพลังไม่พึ่งยาหยอดอาหารเสริมแพงตอนนี้หลายคนสงสัยว่าจะรวม7เมล็ดในมื้อเดียวอย่างไรโดยไม่ยุ่งยากคำตอบคือไม่ต้องสูตรซับซ้อนแค่ชามอาหารเช้า1ชามออกแบบดีปกป้องดวงตาควบคุมน้ำตาลฟื้นฟูการมองเห็นรอบด้านสิ่งสำคัญคือสม่ำเสมอและจับคู่เสริมกันเริ่มเลยครับสูตรชามอาหารเช้าสุดยอดเพื่อดวงตาขั้นแรกฐานโยเกิร์ตกรีกธรรมชาติหรือเคฟีไม่เติมน้ำตาล1ถ้วยอุดมไขมันดีจุลินทรีย์ช่วยดูดซึมรูทีนออลปกป้องจอประสาทตาเติมเมล็ดแฟลกบด1ช้อนโต๊ะกำบังจอประสาทตาปรับฮอร์โมนวัยสูงอายุใส่เมล็ดเจียแช่น้ำค้างคืน1ช้อนชาเจลรักษาชุ่มชื้นชะลอน้ำตาลป้องกันดื้ออินซูลินเบาหวาน ชูชีเติมเมล็ดเทียนดำครึ่งช้อนชากระตุ้นไหลเวียนลดดันตาไทโมควิโนนต้านอักเสบโรยเมล็ดลูกซัดแช่เสด็จ1ช้อนชารสขมกลบด้วยโยเกิร์ตกระตุ้นอินซูลินเผาผลาญน้ำตาลเพิ่มเมล็ดเฮมป์เล็กน้อยแมกนีเซียมกรดไขมันต้านอักเสบโปรตีนพืชดูดซึมง่ายฟื้นเนื้อเยื่อโรยเมล็ดทานตะวัน1ช้อนชาวิตามินอีสังกะสีป้องกันต้อกระจกบำรุงเซลล์แข็งแรง ชอบหวานนิดเพิ่มมะม่วงสุกฝานบางหรือบลูเบอร์รี่แอนโทไซยานินบำรุงหลอดเลือดจอประสาทตา แค่นี้ชามเรียบง่ายรวม 7 เมล็ด ครบสบายตาชัดเจนสดใสทุกเช้าเป็นกระบวนการฟื้นฟูทีละคำทีละช้อน ถ้าดูมาถึงตรงนี้คุณไม่ใช่ผู้สูงวัยธรรมดา เพราะใส่ใจดวงตาจริงจังนั่นคือกุญแจปกป้องการมองเห็นวัย 60-70 ไม่ใช่แค่ยืดเวลาแต่รักษาคุณภาพชีวิตสดใสทุกเช้าเมล็ดเหล่านี้ พิสูจน์จากวิจัยจริงประสบการณ์คณะจริงไม่ใช่โฆษณาแต่หาพื้นบ้านทรงพลังซ่อมเรตินาต้านเสื่อมภัยเงียบโดยเฉพาะจุดรับภาพตรงกลางที่ผู้สูงวัยไทย 90% สูญเสียทีละน้อยไม่ใช่แค่แก่แต่ขาดสารอาหารอักเสบเรื้อรังไหลเวียนติดขัดเปลี่ยนได้จากครัวคุณเองไม่ต้องรอหมออาการแย่เริ่ม 1 เมล็ดปลูกนิสัยค่อยเพิ่มร่างกายฟื้นดวงตาชัดเจน ไม่พึ่งรักษาซับซ้อนมองโลกกระจ่างกว่าเดิม ตอนนี้ผมอยากฟังคุณบอกในคอมเมนต์ว่าเมล็ดไหนอยากลองอันดับแรกสัปดาห์นี้ ทีมงานอ่านตอบทุกอันด้วยใจ เพราะทุกความเห็นคือพลังใจถ้าชอบคลิปสุขภาพผู้สูงวัยเน้นวิทยาศาสตร์จึงชวนตะลึงวิธีง่ายจากอาหารกดติดตามช่องมีความสุขทุกวัน ไว้นะครับไม่พลาดสาระดีๆทุกสัปดาห์มีคำถามเล่าประสบการณ์คอมเมนต์มาเรายินดีฟังอาจนำไปต่อยอดคลิปถัดไปเป็นแรงบันดาลใจขอบคุณที่รับชมจนจบพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้มีวันที่สดใสและดวงตาแข็งแรงยิ่งขึ้นทุกวันครับ